พระไอ้กฐินเรานะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเตรียมอูดโคมอีกแล้วนะครับผม
นะครับ
เตรียมอูดโคม อูดตรงนี้แหละ
พระนำแจ้งให้ทุกท่านนะครับ ได้รับทราบนะ ฟังเพลงต่อครับ
ก็เตรียมโคมไฟนะครับ โคมไฟ โคมลอยไฟ ยังไม่ได้มัดไส้เลย
ไอ้เสือกเอ้ย หาลวดกะบ่มี หาลวดดิ
ลวดใหญ่เด้ ลวดใหญ่ในห้องนั้นมั่ง ไปยงเขาเก็บไว้ ไปยงเก็บลวดไว้ไหน อันนี้กี่แผ่นนะครับ 30 นี่ 30 แผ่นนะครับผม นี่ 30 แผ่น เป็นกระดาษสานะครับ โคมกระดาษสา 30 แผ่น รอยตาบเยอะแยะเลยนะครับ ที่เห็นขาวๆ นี่รอยขาด รอยขาด
นี่พัดก่อนนะ พัดใส่ก่อน
ใช้ลวดใหญ่เลย กัปตันย่านโคมนะครับ กัปตันย่านโคม เออ
ยาวหมดวะนี่ ยาวหมดเนาะ ยาวหมดเนาะ
ไม่ต้องเอายาวมากหรอก
บ่เผื่อมันเกลี่ยใส่ได้เนี่ยเนาะ
เอาไว้พันไอ้ระเบิด ไม่ใช่อันนี้
บ่ขึ้นเด้อ ตัว
ประทัด
หนักอยู่
ไม่หนักหรอก ไม่ยาวหรอก หัวหน้าเหี่ยวก็เป็นคนจับกงนะครับ เราก็จะใช้ไส้เทียนเนาะ
อะไรวะนี่
ก็บอกดีกว่าหน่อยหนึ่ง
เอาหมดนั่นแหละ หมดนั่นเลย เป็นไส้เทียนนะครับ ไส้เทียนต้มนะครับ
ก็บ่น้อยบ่ พอดีเนาะ
เออ เท่านั้นแหละ
พอดีเนาะ เนาะ บีบดิ โอ้ ยังไง เอายัง
ไส้เทียนต้มนะครับผม เอาเลยครับ
เฮ้ย พี่ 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 เฮ้ย ระวังขาดเลย
มันก็จะมัดไส้นะครับผม
เกี่ยวมาหาตัวนี้เลย นี่มาหาตัวนี้ หาตัวนี้ มาเลย เออ ลวงมาเลย
มันก็จะย่อย
เออ ย่อย ย่อยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
เฮ้ย กดขาด ขาดได้ไง นี่มาเข้า มาหาตัวนี้
เอาเลย เออ เอาอย่างนั้นแหละ
น้ำมันไหล เออ
เกี่ยวเทิงก็พอแล้ว เออ จะได้มันกระโป้งอยู่เหรอ เออ นั่นเอา เออ โอเค
น้ำย่อย น้ำย่อย ไอ้กาแฟแจ็คอยู่ในนั่นนี่
นะครับ
เดี๋ยว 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 ไอ้ลวดอีกอันเหลือดิ
เดี๋ยว
เอ้ย บ่ได้เกี่ยวเลยนะ
ผมก็จะจุดไส้นะครับ เพื่อล่อ
โอ้ย อย่างยาว ยาว ยาว มาเบิ่งแหน่ นี่โคมมันเป็นจังไดนี่
นี่ครับ เตรียมดู เตรียมดูนะครับผม
ขึ้นลงไปตะผีป่ะ อันตรายเนี่ย จะได้นอนดี
นั่นแหละ พ้นอยู่ดอก
กระโพกที่มันสิหนัก เดี๋ยวเรื่อง เออ ลมดีเว้ย มันไปตกใส่
โอเคครับผม เตรียม เตรียม เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปนะครับผม
เราจะมาพิจารณาว่าการเลี้ยงดูสุนัขและแมวหนึ่งชีวิตนั้นเกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรมอย่างไร ตั้งแต่การพบพาน การดูแล ความเจ็บป่วย
อย่าไปลนลวด เดี๋ยวมันสิฮ้อนเวลานี่ เออ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ แต่นี่คือเรื่องราวของการชดใช้
30 แผ่นนะครับผม
และการเรียนรู้ ซึ่งบทเรียนกรรมที่เพื่อนสี่ขาเหล่านี้ได้นำมามอบให้กับเรา
โอเคครับ เดี๋ยวจะยาวไป
วุ่นวายในใจลงชั่วขณะ แล้วมาเริ่มต้น